สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตะเกิดพาชิมนะครับ วันนี้นะครับมาแชร์วิธีการหุงข้าว เป็นวิธีการหุงข้าวเจ้านะครับ แบบ ในกรณีที่ไฟดับนะครับ อ่าส่วนมากพี่น้อง ก็ หุงข้าว หม้อไฟฟ้านะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าไฟดับขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมีวิธีการนะครับทำยังไงถึงจะหุงข้าว ได้นะครับวันนี้ผมมี คลิปดีๆ เด็ดๆให้พี่น้องได้ศึกษานะครับวิธีการหุงข้าว วิธีง่ายๆนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับคือเตรียมข้าว เหมือนกับเราหุงปกตินะครับ แต่ว่า เราจะใช้ หม้อนึ่งนะครับเป็นตัว ทำความร้อนนะครับ อันนี้ ข้าวนี่เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมข้าวเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่ เท่าๆกันนะครับกับที่เราหุงข้าว ใน ในหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็วัดระดับดูนะครับ ถ้าเกิดใส่น้ำน้อย ข้าวก็จะไม่สุกนะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะก็แฉะนะครับเป็นธรรมดานะครับ ผมหุงเยอะหน่อยนะครับ อ่าก็วัดระดับดูนะครับ ขนาดนี้นะครับ ได้ข้าวเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่เตาแก๊สใส่หม้อนึ่งเลยนะครับใส่หม้อนึ่ง ครับ ใส่หม้อนึ่งแล้วก็จุดแก๊สธรรมดานะครับ จุดแก๊ส ติดแก๊สเรียบร้อยนะครับติดแก๊สเรียบร้อยเราก็เอาฝาปิดเลยนะครับ ใส่น้ำไม่ได้เยอะนะครับนี่ผมใส่น้ำไม่ได้เยอะนะครับ ใช้วิธีการหุงแบบ ปกติแล้วนี่เอาซึงใส่ข้างบนก็ได้นะครับ เอาซึงนี่ใส่ข้างบนเอาข้าวใส่ข้างบนก็ได้แต่อันนี้ ต้องการความสะดวกและก็ประหยัดนะครับก็เลยทำแบบนี้นะครับ ปิดฝาไว้เลยนะครับ ปิดฝาไว้เลย อ่า รออยู่ประมาณสัก สิบนาทีนะครับประมาณนี้ก็สุกนะครับ มาเปิดดูหน่อยหนึ่งนะครับ เปิดดูความเคลื่อนไหวของข้าวหน่อยหนึ่งนะครับ นะฮะเดือดพุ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 ดครับ ข้าวก็ เริ่มขึ้นหม้อแล้วนะครับ จะสุกไม่สุกจะ แฉะไม่แฉะก็เดี๋ยวอีกสักครู่มาลุ้นกันนะครับ ปิดไว้ก่อนใกล้จะสุกแล้ว ครับ ระวังระวังรอข้าวสุกนะครับมากินข้าวปุ้นนะครับกินข้าวปุ้นรอนะครับ อ่าข้าวปุ้นไปงานแจกนะครับ งานแจกข้าวอ่า คุณพัชราอาพัชราวรการนะครับ ก็เลย แม่ครัวเขา เอาข้าวปุ้นมาฝาก นะครับ แวบไป ตามหาโทรศัพท์ให้หลานนะครับ ธันวาอยากได้โทรศัพท์ ไปก็เลยได้ข้าวปุ้นมานะครับ กับแคบหมูนะครับ ข้าวปุ้นกับแคบหมู ถุงบักใหญ่เลยนะครับ แคบหมู ของอบตจงนะครับหมูเนี่ย มามากินข้าวปุ้นรอครับ ก็เริ่มหิวแล้ว ข้าวปุ้นงานแจกข้าว อุทิศหา คุณ ป้าพัชราวรการนะครับ ตั้งวันที่สิบสามเมื่อเช้านี่ก็ไปทำบุญที่วัดนะครับ ทำบุญที่วัด ตรงนี้ก็มีงานต่อนะครับ งานตรงนี้ก็แจก ตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าแล้วนะครับ งานแจก ยิงยาวกันเลยนะครับ เราเรียกว่าไม่ต้องหุงข้าวกันเลย กินแจกอย่างเดียว <laughs> ขนาดแบบนี้นะครับ อ่ะ นานพอประมาณแล้วนะครับผมคิดว่าสุกแล้วนะครับข้าววันนี้ อ่านะนะครับ สุกนะครับสุกสุกสุก เนี่ยสุก ทิมดูก็รู้นะครับว่าสุกนะครับ นี่ว่าสุกสุกแล้วก็ปิดแก๊สไว้เลยนะครับ อันนี้หุงเผื่อไว้ตอนเย็นนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาข้าวเหนียวนะครับนึ่ง อ่านึ่งข้าวเจ้าเผื่อไว้ตอนเย็นนะครับ สุกแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้แหละครับใครอยาก กินก็ ลูกหลานอยากกินก็มา กินได้นะครับตักกินเอานะครับ นะครับสุก พอดีนะครับผม ปิดไว้นะครับผม